ไหนขอเสียงวัยรุ่นดังๆหน่อยได้ไหมครับผม เห็นใครๆเขาบอกว่าคนนั้นชอบเอาแต่ใจเห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตา หัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจากลาในครั้ง ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เข้ามาก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนคำสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจับแก่แต่ยังไม่วายอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจากลาในครั้ง ขอเสียงชาวอุบลดังๆหน่อยได้ไหมครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีข้างบนนะครับผม สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ รู้แต่วันที่คุณเดินเข้ามา และวันที่เราได้นั่งมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Yeah, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ คงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจากลาในครั้ง คงมีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหง เป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจากลานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ชาวอุบลนะครับผมโอ้โห วันนี้มากันแน่นเลยทีเดียวนะฮะสวัสดีข้างบนด้วยนะครับผมขอดูไม้ดูมือคนข้างบนหน่อยได้ไหมครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มา มอบความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับวันนี้วันแม่นะฮะก็มอบความสุขเล็กๆน้อยให้กับแม่ลูกนะครับชาวอุบลนะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้ลงเครื่องมาไปลองมาแล้วหมูยอนะฮะอร่อยมากเลยนะครับผมอยากจะซื้อกลับบ้านซะเหลือเกินนะฮะมีใครบริจาคหมูยอให้ผมกลับบ้านหน่อยได้ไหมฮะ อะไรนะครับ จะพาไปซื้อเหรอครับ ถ้าพี่ไปกับน้องพี่จะได้หมูยอไหมครับ ได้นะอ๋อโอเคโอเคโอเคนะฮะอ่ะวันนี้นะครับก็มีเพลงมาฝากนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากครอบครัวนะครับวันนี้น่ารักจริงๆเลยนะฮะ มีความยังรู้สึกได้ถึงความเขินอายของชาวอุบลนะครับผมถ้าเกิดเขินอายเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปทำความรู้จักแบบใกล้ชิดนะฮะ เราจะได้ไม่เขินอายกันนะฮะ สัญญาได้ไหมว่าร้องเพลงไหนได้ต้องช่วยร้องดังๆตกลงไหม ถ้าร้องเพลงไหนได้ต้องร้องดังๆตกลงไหม โอเคครับถ้างั้นมาอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันครับผมจัดมา